สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Gossip with Mom เมาแซ่บๆสไตล์คุณแม่และคุณลูกค่ะ
Gossip with Mom ค่ะ เอ๊ะรู้ไหมลูกว่าถ้าพูดถึงการประกวดร้องเพลง เอ๊ะว่ารายการที่มีคุณภาพคือรายการอะไร
โห แน่นอนเลยค่ะแม่ต้องรายการนี้ค่ะ กับรายการ True Academy Fantasia นะคะ เพราะว่ารายการนี้นะคะ ผลิตคนคุณภาพมาประดับวงการบันเทิงของเราเยอะมากเลยค่ะแม่
ใช่และเอ๊ะรู้ไหมลูกหนึ่งในนั้นนะ ผลผลิตของรายการนี้นะทำให้มีเธอคนนี้ถึงผ่านมาเจ็ดปีนะ เธอก็ยังมีแฟนคลับ เธอก็ยังผลงานอีกเยอะแยะมากมาย
อืม ใช่แล้วค่ะแม่และแฟนคลับคนที่สำคัญนะคะ ที่สุขทุกข์หัวเราะและร้องไห้มาด้วยกัน ที่ทำให้เธอคนนี้นะคะ มีผลงานมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ แขกรับเชิญของเราน้องพัดชา af2 กับแฟนคลับคนสำคัญคุณแม่ของเธอนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ Gossip with Mom ของเราไป gossip กับน้องพัดชาและคุณแม่กันได้เลยค่ะ
Gossip with Mom.
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุด gossip ของเราแล้วนะคะ Gossip with Mom ขอต้อนรับคุณแม่ตุ่มและน้องพัชชา af2 ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะไป
ค่ะ
gossip กันในวันนี้นะคะ เอต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราค่ะ นิติพล Face and Body Clinic ทุกความสวยเป็นไปได้ ที่สนับสนุนการ gossip ของเราในวันนี้ค่ะอ่าทีนี้มาถึงช่วงเวลา gossip กันแล้วนะคะ
เอ๊ะรู้ไหมว่ากว่าจะมีพัชชา af2 วันนี้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะผู้หญิงคนนี้นะ
อ๋อ นี่คือเบื้องหลังความสำเร็จนะคะ
ว้า
เป็นแฟนคลับคนสำคัญนะคะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
ต้องย้อนกลับไปเลยว่ากว่าก่อนที่จะมาประกวด ห้าสิบ คนเนี่ย ก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากใช่ไหมคือตามตามเพื่อน่มา
เอ อต้องเล่าก่อนว่าตอนนั้น af2 เนี่ย ตอนยุคนั้นเนี่ยเรียลิตี้แล้วก็การแบบเป็นนักล่าฝันอะไรอย่างงี้มันยังไม่มีดังไม่ดังมาก
ใหม่ยังใหม่มากใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันมีการประกวดแบบนี้เราก็จะไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร แล้วเราก็ไปกับเพื่อนชวน
อืม
แล้วก็บอกแม่แค่ว่าไปนะ
ก็เออไม่ได้อะไร
ปกติอะค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบให้ความสำคัญอะไรกับมันมากนะ แต่ผลปรากฏว่าไปออดิชั่นแล้วติด ห้าสิบ คน ทีเนี้ยงานเริ่มเข้าละ
เพราะอะไรคะ
โปรแกรมนี้มันถ่ายทำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
อ๋อ ที่เราต้องไปเก็บตัวที่บ้านด้วยเนาะ
ถูกต้อง
ตอนนั้นพัชชาอยู่
อยู่ปีสอง
มปีสองอ๋อ
ขึ้นปีสาม เข้าบ้านอยู่ในช่วงเปิดเทอมพอดี ค่อนข้างที่จะคิดหนักอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ มันจะคุ้มไหมกับการที่เราจะเข้าไปทำงานแบบนี้ มันจะยังไงแล้วการเรียนจะอย่างไร
อืมต้อง drop เรียนด้วยอะไรอย่างงี้
แต่ว่าตอนนั้นก็ขำเหมือนกันนะ เพราะว่าคุยกับแม่ติด ห้าสิบ คนนะ ยังไม่ได้เข้าบ้านนะ
อ๋อ
<laughs> แม่ ถ้าติดแล้วค่าเทอมที่จ่ายไปล่ะ ตั้งกี่หมื่นนะแม่
อ่า โอ
drop เล้ยนะ
อ่า
ตังค์ไม่ได้คืนนะแม่
โอ้
<laughs> แล้วก็เป็นห่วงด้วยว่าแบบการเรียนมันจะเสียจะเรียนไม่ทันเพื่อนเกรดจะเสียอะไรอย่างนี้แต่ว่า
อืม อืม
คนที่ทำให้เราก้าวไปต่อก็แม่นี่แหละ
เพราะว่าอะไรคะเพราะพอน้องมา
อืม
อ๋อก็บอกว่ามันก็เป็นโอกาส
ปรึกษา
เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีบ่อยๆที่จะได้ทำอะไรแบบนี้ค่ะก็ลองดู
ค่ะ ก็คือแค่คำว่าลองดูก็ผ่านมาเจ็ดปีก็เลยเป็นทุกวันนี้แค่คำนี้ของคุณแม่อ่ะเราต้องถามก่อนว่าแม่ลูกคู่นี้เป็นแม่ลูกที่สนิทกันขนาดไหนคะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
ก็ตั้งแต่เขาเกิดมาก็ไม่เคยแยกเตียงเลยนะ
ค่ะ
ไล่คุณพ่อเขาไปนอน
อืม
โอ้เอานี่เป็น
ไล่ไล่ที่คุณ
ตอนนี้แยก
มือที่สามอย่างเงี้ยเหรอ
พ่อไปนอน ไปนอนเตียงอื่นแล้วลูกเนี่ยมานอนคู่กับคุณแม่แทน
ใช่
อืม
จนมหก
ถึง
ถึงแยกห้อง
โอ้โหโอ้โหนี่ใกล้ชิดกันมากผูกพันกันมากๆเลยนะคะถ้าอย่างนั้นอยากรู้ว่าผูกพันกันขนาดนี้วันนี้น้องพัชชาให้เกียรติกับรายการของเราคุณแม่ด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องมีเกมต้องทดสอบว่า
ค่ะ
อ่า
ใกล้ชิดผูกพันกันจริงๆหรือเปล่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวให้ถ่าย
อ่า
ค่ะ
ทายใจกันดีกว่าว่า
ค่ะ
ให้แม่ถาม
ว่า ถามคุณแม่
หรืออ่าโอเค
อ่าแล้วพัชชาเฉลยนะว่าถูกจริงหรือเปล่า
โอเค
ได้ค่ะ
เอ่อคุณแม่คะน้องพัชชาชอบทานอะไร
ทานได้ทุกอย่างเอออาหารคาวทั้งหลายนะ
ก็ดูเข้าไปอยู่ใน
อ่าค่ะ
ขนมนี่
บ้าน
ขนมของหวานถ้าเป็นของหวาน
ขนมนี่ของหวานนี่นะคะทานเฉพาะกิจคือตอนที่อยู่ในบ้านทานมากจริงๆจน
ใช่
บ้าน เอเอฟ
อ้วน
อ่า
พอออกมาลดความอ้วนนี่ไม่ทานเลย
ไม่ทาน
ไม่ทาน
ตอนนี้กำลัง
เลย
เลย
เริ่มขุนอีกแล้วค่ะ
ให้ตอบว่าจริงไหม
อืม จริงมากๆเลยค่ะเป็นคนทานเก่งเป็นคนกินข้าวจุแต่ที่คุณแม่บอกว่าขนมเนี่ยไม่กินเก่งมากเพราะสู้แม่ไม่ได้
เก่งมาก
อ้าวคุณแม่เก่งกว่าอ้าวแต่แปลกมากเลยต้อง
อ๋อคุณแม่เก่งกว่า
แม่กินเก่งมาก
ถามถามนิดนึงว่ากินเก่งขนาดนี้ก่อนหน้านี้เราจะจำภาพพัชชาจ้ำม่ำนิดนึงแต่ตอนนี้นี่โอ้โหเพรียวมากมีเทคนิคอะไรจ๊ะ
จะจำได้ว่าจะตัวใหญ่ๆ ต้องนอนให้พอค่ะอย่างแรก
เออ
การนอนให้พอก็จะตื่นเป็นเวลาพอตื่นเป็นเวลาก็จะทานเป็นเวลาทุกอย่างที่ที่ตรงเวลาจะดีที่สุดค่ะ
อ๋อแล้วข้อสอง
อ่าอันนี้เป็นเคล็ดลับข้อสองมาข้อสองค่ะ
คุณแม่คะน้องพัชชาชอบดูหนังประเภทไหน
เขาดูทุกประเภทอะแต่ว่าไอ้แอคชั่นเนี่ยเขาไม่ชอบที่สุดแต่แม่ชอบที่สุดเพราะฉะนั้นเขาจะต้องดู
อ๋อต้อง
<laughs> บูแหลก
อ๋อ
ต้องดูค่ะต้องดูเพราะแม่ชอบแม่ชอบบูแหลก
แม่ชอบแม่ชอบดูหนังบูแหลก
แต่พัดไม่ชอบ
พัดก็จะแบบ ยิงกันอีกแล้วเหรอ
อ่ะแต่ว่าต้องดูอย่างเงี้ยเหรอจ๊ะ
เอาอีกแล้วเหรอ ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นแม่ลูกที่ดูหนังด้วยกันตลอดพัดเนี่ยไม่ดูหนังกับแฟนนะ
อ๋อ
ดูหนังกับแม่
อ๋อ อ่ามาถึงข้อสาม
คุณแม่คะน้องชอบอ่านหนังสือประเภทไหน
อ่านทุกประเภทนอกจากเนี่ยค่ะ
ที่แม่อ่าน
ฆาตกรรม
อ้าว
นักสืบ
อ๋ออ่านทุกประเภทที่แม่
สืบสวนเขาไม่อ่าน
ค่ะ
แม่ชอบอ่าน
ใช่ เขาชอบอ่านทุกอย่างที่เขาชอบแต่เขาไม่ชอบคือที่แม่อ่าน
อ๋อคือคือไม่ชอบคือที่แม่อ่าน
สืบสวนสอบสวนเขาจะไม่อ่านเลยใช
อ๋อ
แม่จะชอบ่เปิดเปิดแล้วก็ยื่นหน้ามาแล้วก็บอกว่า มันยังไม่ถึงวัยสักวันหนึ่งเธอก็จะอ่านเหมือนหนังสือฉันนี่แหละหนังสือที่เธออ่านอ่านมาฉันก็อ่านมาแล้วตอนฉันสาวๆแต่ว่าดีมากเลยเพราะว่าทั้งหนังทั้งหนังสือก็พัดก็ได้สิ่งเหล่านี้มาจากคุณแม่นี่แหละค่ะแม่ก็จะพาไปดูหนังตลอดแล้วก็จะพาเข้าร้านหนังสือตลอดปลูกฝังให้เราแบบมีความสุข
อ๋อ อ๋อ อืม ใช่แล้วสิ่งหนึ่งที่เห็นเลยระหว่างแม่เมื่อสักครู่นะคะรอน้องแต่งหน้าคุณแม่ก็เปิดหยิบหนังสือมาอ่านรู้สึกว่าโอ้คุณแม่แบบ มีการฆ่าเวลาที่
คือรอรอเขามาตั้งแต่เด็กไงคะไปเรียนนู่นนี่
ค่ะ
อย่างเงี้ย เราก็อ่านหนังสือประจำ
อืมอ้าวเนี่ยเห็นเลยว่าทายมาสามข้อก็ถูกทั้งสามข้อถูกแสดงว่าผูกพันกันมากต้องบอกว่าเริ่มผูกพันที่เราทราบมาคือเริ่มจากการที่คุณพ่อเสียใช่ไหมคะ
ถูกหมดเลยใช่
อืมใช่
คุณพ่อเสียก็เลยก็เลยมีกันสองคนแล้วก็มี
มี
ตอนนั้น
พี่
พี่ชายอีกหนึ่งคนตอนนั้นพัดอายุสิบสองค่ะปหก
น้องอายุประมาณเท่าไหร่ลูก
อืม
อ๋อสิบสอง
ขอโทษนะคะคุณคุณพ่อเสียเพราะอะไรนะคะตอนนั้น
เป็นมะเร็งค่ะ
อ๋อป่วย
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็
ค่ะ
อยู่กัน
สนิทกันอยู่กัน
สามคนแม่ลูก
ค่ะค่ะ ก็แยกบ้านมาอยู่กัน
ค่ะใช
สาม
่
คน
คุณแม่เก่งมากค่ะคือตอนที่คุณพ่อยังอยู่เนี่ยคุณพ่อก็ทำงานเก็บเงินแล้วก็ฝันว่าจะมีบ้านเป็นของตัวเองการครอบครัวคือ
อืม
พัดคุณแม่พี่ชายแล้วคุณพ่อเนี่ยค่ะอยู่บ้านเดียวกันเป็นครอบครัวใหญ่กับคุณยายคุณพ่อพัดก็จะมีความรู้สึกว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะอยากมีบ้านเป็นของตัวเองให้ได้ก็ทำงานเก็บเงินแต่ว่าคุณพ่อเสียซะก่อนแล้วแม่นี่แหละที่
ค่ะ
ออกมาปลูกบ้านเพื่อแบบ
สานต่อความฝันคุณพ่อ
ให้สำเร็จให้ได้แล้วก็ทำเองทั้งหมดเลยแล้วดูลูกอีกสองคนไปพร้อมๆกันสุดยอด
อดทนมากเลยใช่ไหมคะช่วงนั้นกว่าจะ
ค่ะใช่เพราะรถก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเขาขายรถไปปลูกบ้าน
ทำได้ อืม
เพื่อให้ลูกมีที่อยู่ที่แบบมั่นคงต่อไปจะได้ไม่ต้องอาศัยใครอยู่
อืม
อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
แสดงว่าทุกสิ่งอย่างเงี้ยที่คุณแม่เหนื่อยหรือลำบากเนี่ยน้องก็ต้องเห็น เห็นมาตลอดเลยใช่ไหมคะว่าคุณแม่ต้องอดทนมากเพื่อเรา
ไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อย
อ๋อไม่
<chuckles> เพราะ
เห็น
เป็นอ๋อ
ว่าแม่จะไม่พูดเลย ไม่เล่าอะไรทั้งนั้น ก็ทำไป
ค่ะ
แล้วก็ลูกกลับมารับ ไปรับลูกที่โรงเรียนกลับมาอะไรก็ปกติ
แต่คุณแม่จะมีวิธีทำให้รู้ว่าคุณพ่อป่วยนะคุณพ่อไม่สบายนะแล้วก็พอในที่สุดตอนที่คุณพ่อเสียเนี่ย คุณแม่ทำให้เราเข้าใจชีวิตได้โดยโดยไม่เสียศูนย์นะคะ
อืม
ว่าคุณพ่อไม่อยู่ก็เป็นเพราะว่าเป็นไปตามธรรมชาติไม่ใช่ว่าเราขาดอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แสดงคุณแม่ต้องแข็งแรงมากนะ
โอ้โฮคุณแม่แข็งแรงแล้วคุณแม่มีวิหลักวิธีคิดยังไงคะเพราะว่าตอนนั้นก็ขาดเสาหลักและแถมยังมีลูกอีกสอง
หนัก
มองอนาคตว่า เนี่ยเราจะต้องทำตรงนี้ให้ได้ แล้วก็เราก็ทำไปโดยไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องยึด นึกกลับไป
อืม
เหมือนกำลังใจดีคุณแม่
ย้อนเรื่องเก่า
อืม
มองโลกในแง่ดีและกำลัง
ใช่ใช่
ค่ะ
ใจที่ดีมาก
ๆใช่ๆ
แล้วคุณแม่คะเด็กๆน้องดื้อไหม
ดื้อค่ะ ดื้อมาก <chuckles> ทุกอย่างอะค่ะ
ดื้อ มากเลยคะ
คือเขาจะไม่มีวันยอมรับผิด ไม่ว่ามันจะเห็นอยู่ตรงหน้าเนี้ย
อ๋อ
เขาก็จะอย่างงั้นแหละขาเดียวว่า ฉันไม่ผิด
ฉันไม่ผิดไม่มีทาง
ฉันไม่ผิดอย่างเงี้ยไม่มีไม่มี
แม่จะชอบเรียกว่าแบบเป็นกระต่ายขาเดียว
ใช่ค่ะ ต่อให้ผิด
ขี้เถียงค่ะ
แล้วแล้วเวลาน้องเถียงแล้วคุณแม่โต้ตอบยังไงคะ
ก็ไม่ว่าอะไร
พอเวลาที่ลูกทำอะไรผิดไปแล้วแม่จะไม่ค่อยแบบต้อนให้จนมุมหรอกค่ะแต่แม่จะสอนเหตุผลว่าอย่างนี้มันดีไหมล่ะ
อืม
มันไม่ดีใช่ไหมทำไปแล้วมันไม่ดีเพราะอะไรตลอดทุกครั้ง
แล้วพัดฟังไหมลูกตอนนั้นพัดฟังไหม
ก็ฟังไปอะค่ะเพิ่งมาคิดตอนโตค่ะ
ไม่ไม่ค่อยอะค่ะเพื่อใช่ใช่ใช่
อ๋อเพิ่งมาคิดได้
เป็นธรรมชาติ
เพิ่งจะหาย
ตอนโตโ
ของเด็ก
ดื้อใช่คนนี้ต้องปล่อยให้เขาสุดๆไปใช่ต้องให้เจอเองอ่า
ต ให้ไปเจอเองค่ะแล้วแม่จะคอยสมน้ำหน้าที่บ้านค่ะ ทุกครั้งเลยค่ะ
แล้วคุณแม่คะคุณแม่เวลาน้องดื้อมากคุณแม่เคยตีไหมคะ
<laughs>
ไม่ตีค่ะ
ไม่ตีเลยเหรอคะ
ค่ะ นอกจากว่าดื้อไม่เรียบร้อยก็อย่างเงี้ยแอบ
อ๋อ
อ๋อไม่ตี
หยิก
หยิก
แต่หยิก
แอบแอบหยิก
หยิก
<laughs> ไม่ตีแต่
เวลาพูดพูด
เจ็บไหมลูกหยิกแบบเจ็บไหม
อุ้ยเจ็บมาก
เจ็บมาก
เจ็บมาก
แต่คุณแม่ดูอารมณ์ดีมากอ่ะ
ใช่ใช่
อารมณ์ดี
แล้วมีความรู้สึกเหมือนผูกพันกันเหมือนเหมือนเป็นเพื่อนเหมือนเป็นแม่แบบ
ค่ะ
แต่ว่าผูกพันกันขนาดนี้อยู่ด้วยกันขนาดนี้แอบสงสัยค่ะว่าช่วงที่ไปอยู่ในบ้านสามเดือนเนี่ยโหไม่
ค่ะ
เออ
คิดถึงกันแย่เลยเหรอคะ
โหมาก
ไม่ต้องถามเลยค่ะ
คุณแม่ทำไงคะเนี่ยตอนนั้นอะ
เขียนป้าย
อ๋อ
ให้
เยอะ
เป็นแฟนคลับ
กำลังใจแล้วก็แบบว่า
กำลังใจของคุณแม่เขียนว่า ปีหกอย่ากินเยอะนะลูก
อ๋อนี่เราก็ผ่านเวทีประกวดมาแล้วก็ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ต้องถามว่าเวทีประกวดนั้นให้อะไรกับเราบ้าง
ให้ประสบการณ์อันนี้สำคัญสุดเพราะว่าเรียนเรียนที่ไหนก็ได้
ประสบการณ์
แต่
ใช่ใช่
อืม
ประสบการณ์ไม่ได้หาได้ทุกที่
ต้อง
ให้สังคม
อืม
อย่างพัดเนี่ยพัดอยู่ราชินีมา สิบสาม ปี
โอ
โรงเรี้ยนเดียวเลยค่ะ โรงเรียนหญิงล้วนด้วย
ค่ะ
แล้วก็เข้าเข้าที่มหิดลเลย ก็จะไม่ค่อยได้รู้จักเพื่อนที่มาจากสังคมอื่นๆมากนัก
อืมนอกจากในโรงเรียน
อืม
ใช่ค่ะเพราะ
อืม
หญิงล้วนด้วยเนาะก็จะเพื่อ่นก็จะเป็นกลุ่ม
ใช่ใช เพราะฉะนั้นเข้าบ้าน เอ เอฟ เนี่ยได้เจอคนหลากหลายมาก
อ๋อ
ยิ่งออกมาจากบ้านยิ่งได้เจอคนหลากหลายเข้าไปอีก
ใช่เพราะเรามาทำงานด้านนี้
แล้วอย่างนี้มีเหตุการณ์ประทับใจอะไรไหมที่เรารู้สึกโอ้เรา
ใช่ค่ะ โอ้ยเยอะ
จำ อย่างเช่น
เยอะมาก
เอาเอาแบบชอบมากที่สุดอะที่แพทประทับใจเลยอะ
คำถามที่ตอบบ่อยก็คือจะมีเพลงไหนที่ชอบบ้าง ถ้าไม่นับเพลงที่ทุกๆคนชอบคือ
อืม
I Will Always Love You
อ่าพี่ชอบอันนี้พี่ชอบ
โดเรมอน
อ่าเดี๋ยวนะเออ
<laughs> อย่างนี้เป็นต้นเพลงที่แบบชอบมากๆ แล้วก็คิดถึงเสมอคือเพลงอิ่มอุ่นค่ะ
อ๋อเป็นโจทย์วีควันแม
อ๋อใช่ใช่
วันแม่ซึ่งซึ่งเป็นเพลงรวม
่อ่า อ่า
ก็ครูในบ้านเนี่ยก็บอกพวกเราว่าให้ร้องให้คุณพ่อคุณแม่นะ เนื่องในวันสัปดาห์วันแม่ เราก็รวมกันตั้งใจว่าจะเซอร์ไพรส์พ่อแม่
อืม
แต่ผลปรากฏว่ากลายเป็นพ่อแม่เซอร์ไพรส์พวกเราค่ะ
อืม
คือรายการเนี่ยให้ผู้ปกครองขึ้นมาบนเวที
อ๋อ
ขึ้นมาเซอร์ไพรส์ดีใจมากเข้าบ้านไปเดือนครึ่งอะค่ะ
มันก็
ไม่เจอไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อใดๆทั้งสิ้นความรู้สึกมันมากกว่านั้นตรงที่รายการเขาก็จะ
อืม
brief ผู้ปกครองว่าอย่าห้าม spoil เด็กคือ
อ่า
ห้ามห้ามอ่าอ่า
ห้ามบอกความลับ ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นก็จะได้แต่มองมองหน้ากัน
โอ้โหมันส่งกระแสจิตเนาะแบบอยากจะพูดอะไรแต่พูดกันไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
แบบกอดกันอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืม
แล้ว
<laughs> เนาะ
แล้วแล้วคุณแม่รู้สึกยังไงกับลูกสาวคนนี้บ้างคะ
ก็ภูมิใจอะค่ะที่ว่าเขามีชื่อเสียงในด้านที่ร้องเพลงเพราะอัน
อืม
อืม
นั้นนะแม่พอใจที่สุดแล้วเพราะว่าถ้าเป็นนักแสดงอะไรก็ไม่ไม่ไม่ใช่ใช่ค่ะ
อืมไม่ชัดเจนเท่านี้
อันนี้เขา
ใช่
อ๋อ
เขา
ค่ะ
ชอบ
ค้นหาตัวเองเจอและได้ทำในสิ่งที่รักนี่เป็นเพียงแค่เริ่มต้นของการ
ค่ะ
ค่ะ
เข้าสู่วงการนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะยังมีเรื่องราวอีกเยอะแยะมากมายกับสาวคนนี้นะคะเดี๋ยวกลับมา Gossip กันต่อช่วงหน้าค่ะ กลับมา Gossip กันต่อนะคะ
ไปไหนล่ะ
กับน้องพัชชาและคุณแม่ตุ่มค่ะ ต้องบอกว่าหลังจากที่วันที่ตัดสินปุ๊บรุ่งขึ้นเราชีวิตเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยไม่เหมือนนางงามมารับตำแหน่งรุ่งขึ้นนี่แบบ
ค่ะ <laughs> ไม่เหมือนเพราะว่าไม่รู้ว่าตำแหน่งที่ได้มามันมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรบ้าง
แต่พอก้าวเข้ามาวันแรกงงมาพัชชาเพราะว่าสามเดือนนั้นเราไม่ได้ออกมาเลย เราไม่ได้รู้อะไรว่ามันอะไรยังไง
ใช่
แล้วคนที่รู้คือ
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่อ่ะคุณแม่เล่าสิคะว่าตอนนั้นข่าวข่าวลูกสาวแบบ
ค่ะ
ไอ้แชตอะค่ะ นั่นน่ะ
จะมี
อ๋อ
โอ้โฮ
แชทขึ้น
มันมีข้าง
แบบ
บนหน้าจอ
ล่างใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ นั่นแหละ ก็มีแต่ว่า ว่า ๆ
คือโหดโหดร้ายขนาดนั่งกินข้าวผิดเก้าอี้ยังผิดเลยอ่ะ
ทุกอย่างอะค่ะใช่
ก็คนไม่ชอบทำอะไรก็ผิดแต่ถ้าคนชอบทำผิดก็ให้
ใช่เขาก็จะแบบ
ๆอา
อภัย
รัก
แล้วก็มีเรื่องเนี่ย เอ่อ ชู้สาว
อย่าใช้คำว่าชู้สาวสิน่ากลัวจังเลย
ว่ากันเสียเละ
<laughs> ตอนนั้นก็จะมีกับหัว
คือเขาก็จะ
ไม่คนเขา
ข่าว
มีกระแส
คิดไง
ว่ามีกระแส
กระแสกับเพื่อนผู้ชายในบ้าน
คนเขาคิดไงใช่แม่ก็แบบนั่นน่ะเครียดมาก
อ๋อ
เพราะว่าเขาแรงกันจริง ๆอะ
อืมค่ะ
แม่ก็ใช้วิธีไม่อ่าน ที่เขามาเขียนอะไรต่ออะไรเนี่ย แล้วก็ไม่ฟังคนอื่นแล้วก็ไม่ตอบโต้อะไรทั้งสิ้น
กลาง
อืม
แล้วคุณแม่ให้กำลังใจกันยังไงตอนนั้นอะ
เพราะเราก็รู้ว่า ก็ทำงานไปแค่นั้นน่ะค่ะ ก็ไม่ไม่ต้องไปพูด
อืม
มันเก่าแล้ว
อ๋อ
อืม
<chuckles> ปิด
โอ้เป็นเป็น
แล้วนานไหมกว่า
ไปแล้ว
ความคิดที่ดีนะ
คุณแม่จะทำใจได้อะ
ถ้าลูกออกมาจากบ้านแล้วมันก็จบไงคะ เพราะว่ามันก็ไม่มีใคร
ค่ะ
อ๋อ
มาเขียนอะไรอีกแล้วให้เราอ่านไม่มีใช
อ๋อมันก็ไม่มีไอมาแชทอะไรให้เรา
อ๋อ มันก็
่
เห็น
จะไม่มีการนั่งกินข้าวผิดเก้าอี้อีกแล้ว
ๆไม่มี
อ๋
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
เออไม่แบบ
อเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้มันใช่
แต่ว่าคุณแม่คุณแม่เขาก็จะบอกผลนะคะ ว่าตอนที่อยู่ในบ้านเธอโดนว่าในแนวนี้นี้นี้มันเป็นเพราะอะไรคุณแม่ก็จะมาถาม
อ
มามาถกืกันว่าเอ้ยเราเราวางตัวไม่เหมาะสมจริงไหมงั้นเรา
ม อ่า
อืม
ควรจะแก้ยังไงบ้าง
อ่า
คือไม่ใช่แบบฉันเข้าข้างลูกฉันตลอดก็จะมาบอกเหมือนกันว่าก็เพราะเธอห้าวแบบเนี้ยบางคนเขาไม่เข้าใจหรอกว่า
ใช่พูดแรงน้องพัดอะ
ว่าเด็กเด็กผู้หญิงมันจะห้าวพูดตรง
<chuckles>
อืม
อะไรอย่างนี้ได้ขนาดไหนอะไรเงี้ยก็จะสอน
อืมบางคนอาจจะไม่ได้ชอบสไตล์ที่เราเป็นแต่มันเป็น
ใช่
ใช่
สิ่งที่เป็นธรรมชาติของเราพี่ต้องถามนิดนึงว่าระหว่างพัชชาปกติกับพัชชา
ค่ะ
af2 พัชชาที่เป็นเด็กธรรมดาเลยวันหนึ่งที่ยังไม่มีชื่อเสียงกลับมาเป็นพัชชา af2 ที่มีชื่อเสียงมีแฟนคลับเยอะแยะมันชีวิตมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนล่ะ
ต่าง แต่ว่าตอนแรกๆก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่าพัดปรับตัวไม่ค่อยได้ ทุกอย่างมันมาเร็วหมด
นะ
ทุกอย่างพีคจากร้อยแล้วค่อยๆลง
อืม
คือนี่คือรายการเรียลิตี้
ใช
ใช่อัน่เนี้ยพี่ว่ามันเป็นความจริงที่เจ็บปวดนะพี่เคยคุยกับหลายคน
ซึ่งซึ่งลำบากต้องปรับตัวมากพอสมควร แล้วก็ไอ้ความพีคร้อยนี่มันมันแรงมันแรงมากจนเรา
สุดยอดลูกใช่
ใช่ค่ะจนจนจนไม่รู้จะทำตัวยังไงถูกจริงๆก็ก็มีคุณแม่นี่แหละที่แบบพยายามจะดูแลเราใกล้ชิดเราไม่ว่างแม่ก็มาหาหรือว่าเราไปทำงานแม่ก็จะตามไปดูเราเองแทนที่
โอ้เห็นบอกว่า
จะต้องกลับบ้านเนี้ย
เห็นบอกว่าสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือช่วงที่พอออกมาจากบ้านปุ๊บ
ค่ะ
ทำงานเลยไม่มีเวลา
ใช่
ใช่ใช่
ได้หายใจคือทำงานเลยทำให้พัชชาต้องย้ายมาอยู่ในเมือง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าบ้านอยู่ตลิ่งชัน
กลับมาอยู่วันเดียวเอง
อืม
คอนเสิร์ตวันเสาร์แล้วก็พอปิดรายการเนี่ยเขาก็จะให้กลับไปที่บ้าน เอ เอฟ เพื่อที่จะเก็บของวันอาทิตย์กลับบ้านเขาก็เก็บของกลับบ้านแล้วก็พอวันจันทร์แปดโมงเช้าเขานัดทำงานแล้วหลัง
อืม
อืม
จากนั้นเนี่ยพอพัดไปทำงานปุ๊บเนี่ยก็คือเข้าอพาร์ตเมนต์ไปเลย
โอ้
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้กลับบ้านอีกเลย
ก็ย้ายบ้าน และที่สำคัญคือไม่ได้มีโอกาสกลับบ้านไปหาคุณแม่ย้ายไปเพราะว่าเราติดงานตลอด
ก็จะแทนที่จะได้ออกมาแล้วจะได้กลับมาหาคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะงานเยอะมาก อืม
ก็น้อยมาก
ก็ยังเหมือนอยู่ในบ้านคุณแม่ต้องเป็นฝ่ายไปหาเอง
เหมือน
ใช่
เออ
ค่ะเหมือนเลยเหมือนเลย
ใช่
โอ้ตอนนั้นจิตใจแสดงว่าสำคัญมาก
คุณแม่คุณแม่เหงามากไหมคะตอนนั้นน่ะ
เหงา
เหงาค่ะ แต่ว่าก็ไปหาเขาบ่อยมาก แล้วก็ไปตามงานที่เขาแสดงนั่นแหละ
อ๋
คือจะเห็นแม่อยู่
ใช
อ
เรื่อยแหละ
่ก็จะมาดูลูกสาวร้องเพลง
ไปแล้วก็ดู เราก็รู้สึกสนุกอะค่ะ ที่ ที่ได้ไปอะ แล้วมันก็เหมือนผูกพันอะ ยังไงก็ต้องไป คนนี้ก็เหมือนกัน แม่งานนี้ไม่ไป
ไม่ได้
<chuckles>
<laughs> ต้องไป
พัชชารู้ไหมลูกว่าแม่ห่วงพัชชามาก
ไม่น่าเชื่อ
แล้วมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้พัชชารู้สึกว่าแม่ห่วงเราที่สุด
พารู้สึกว่า ยิ่งยิ่งโตยิ่งยิ่งรู้เลยว่าคนที่รักเราจริงที่สุดคือแม่ไม่ว่าไม่ว่าใครไม่ว่าเพื่อนไม่ว่าคนรอบตัวคนไหนไม่มีใครสู้แม่เราได้แน่นอนคืออย่างอย่างตอนเนี้ยพัฒงานเยอะมากแล้วก็จะ
อืม
ผอม ไปกว่าที่ควรจะเป็นเพราะว่า
อืมผอมเกินไปนิดนึง
บางวันเนี่ยหลับคาช้อนข้าวก็มีเพราะว่าแบบมันเหนื่อยมากค่ะแม่ก็จะแบบ
อืม อืม
รู้ว่าอะไรที่จะเจริญอาหารสำหรับลูกเขาจะรู้ว่า
อะไรที่ลูกชอบ
อันไหนชอบอะไรเงี้ยคุณแม่ทำกับข้าวไว้ให้ทุกเช้าแม่ไปทำงานแล้วทำกับข้าววางไว้หน้าห้องให้ก็รู้สึกว่าแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็คือคนนี้แหละที่เป็นห่วงเราจริงๆ
อืม
แล้วคุณแม่สอนน้องยังไงอะคะที่ทำให้น้องปรับตัวเข้ากับสังคมได้
ก็บอกว่าให้ทำวันนี้ แล้วก็แบบว่าอดทนน่ะ เพราะน้องพัดเนี่ยเวลาเขาปรี๊ดเขาก็แบบหน้าเขาก็ไป แล้วก็บอกต้องไม่เอาสิ่งเนี้ยมาทำให้เราอารมณ์เสีย
อ่าฮะ
เพราะว่ามันเสียแล้วมันก็เสียไปตลอดทั้งวันเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ใจเย็นๆลงหน่อย คือกว่าจะได้นี่นานมากนะคะ กว่าเขาจะจะทำได้
อ่า
ใจเย็นแต่ว่าผลตอบแทนที่เราได้เนี่ยทั้งชื่อเสียงแฟนคลับรวมถึงเงินทองที่เราได้พัดชารู้สึกภูมิใจไหมกับสิ่งที่เราทำและเราเหนื่อยมา
ภูมิใจแน่นอนค่ะมันภูมิใจอยู่แล้วความภูมิใจที่ พัดรู้สึกดีที่สุดไม่ใช่ มีคนยอมรับ ไม่ใช่ มีเงินใช้ ไม่ใช่มีหน้ามีตามีชื่อเสียงหรือมีตำแหน่งแต่ภูมิใจที่ แม่ภูมิใจ
อ๋อ
อ๋อ
สุดๆ
คุณแม่ภูมิใจลูกสาวคนนี้มากเลยใช่ไหมคะ
เพิ่งภูมิใจมากๆจริงๆนะคะ ตั้งแต่เป็นนักร้องมายังไม่ภูมิใจเท่าวันที่โรงเรียนราชินีเขาให้น้องพัดไปเป็นตัวแทนเข้าไปถ่ายในโรงเรียนนะคะ นั่นน่ะแบบว่าไม่เคยเลย
อืมใช่
แล้วเรารู้สึกว่าความภูมิใจของคุณครูทั้งหลายเนี่ยมันมันมาก มันคือผลสำเร็จจริงๆที่ว่าเขาสอนลูกเรามา
ค่ะ
ยังให้ความให้
ให้เกียรติ
เนี่ยใช่ให้เกียรติลูกเราขนาดนี้นั่นเป็นความภูมิใจจริงๆ
พี่เชื่อว่าพัดเนี่ยให้คุณแม่เยอะมากๆให้ให้ ทั้งชีวิตแล้วแหละมีอะไรอีกไหมที่เราตั้งความหวังว่าเราจะต้องทำให้แม่ ทุกปีแบบนี้หรือให้อะไรคุณแม่อีกืไหม
อ ม โดยรวมก่อนก็คือ ตั้งใจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีให้ได้ค่ะ คืออายุยี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ยมันพ้นวัยรุ่นแล้วล่ะ
อืม
ก็จะต้องก้าวเข้าสู่วัยทำงานวัยผู้ใหญ่ที่รับผิดชอบให้ได้ครบทุกด้านพัดยังรับผิดชอบชีวิตตัวเองไม่ค่อยดี แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยตั้งใจว่าไม่ว่าปีนั้นจะเป็นปีที่ยุ่งแค่ไหนหนึ่งทริปต้องมีคุณแม่เป็นคนชอบเที่ยว
อืม
มาก
ก็เลยตั้งความหวังว่าอยากจะพาคุณแม่ไปเที่ยว
เอาให้ได้ทุกปีแล้วก็แบบเอาให้เป็นทริปเต็มๆไม่ใช่แบบสองวันสามวันอะไรอย่างเงี้ยอยากจะพาไปให้ได้ทั่วๆเพราะว่า
อ่า แปดวันไปเลย
สิบวัน
ใช่ อายุเท่านี้แล้วอะเราก็ต้องรีบ
ใช่ เดี๋ยวเดินไม่ไหว
พาไปให้ทั่ว
อื
อืม
ม
เข็นไป
ไม่ไป
<laughs> คุณแม่คะตอนเนี้ยคุณแม่มีความห่วงอะไรน้องบ้างตอนเนี้ยที่คุณแม่อยากจะบอกน้อง
ตอนนี้นะคะ ห่วงสุขภาพ
อืม
เพราะชักจะเริ่มผอม
ผอมไป
ผอมไป
ผอมไปแล้ว
แล้ว
แล้ว
ตอนนี้ค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าผอมมากตัวแบบเล็กมากอ่ะ
ผอม
อืมใช
น้ำหนักเท่าไหร่แล้วเนี่ย
่
สี่สิบหก
โหผอม
ผอมมากไป
ผอมค่ะ
ก็ส่วนมากเรื่องงานก็ไม่ห่วงเขาแล้วนะคะ ก็ห่วงเรื่องเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้ผอมเกิน
คุณแม่ห่วงพัชชาเรื่องผอมพัชชาห่วงอะไรคุณแม่บ้างคะ
เรื่องอ้วน
ก็เรื่องเดียวกันเรื่องเรื่องเดียวกัน
อ๋อ กลับกัน
คือสุขภาพแหละค่ะจริงๆแล้วเป็นห่วงสุขภาพเพราะว่า ก็อยากให้คุณแม่อยู่กับเราเป็นนานๆเนาะ
อืม
รู้ว่าความสุขของคุณแม่คือการกินขนมแต่ว่าวัยนี้แล้วแล้วยังกินเท่านี้อยู่ลูกก็ต้องดุ
อืม
ลูกก็จะต้องเบรก
อืม และสุดท้ายนี้ถ้ามีอะไร อยากจะบอกกันและกันไหมคะหรือขอบคุณอะไรไหม
ก็พยายามทำตัวเป็นลูกที่ดีค่ะเพราะว่าก็รู้ว่าทั้งครอบครัวก็จะมีกันอยู่แค่นี้ การเป็นลูกที่ดีก็น่าจะทำให้เราเป็นคนที่ดีอยู่แล้ว
อืม
การเป็นลูกที่ดีก็จะทำให้เรา รับผิดชอบในหน้าที่ที่เราต้องทำได้ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะพยายามเป็นลูกของแม่ที่ดีที่สุด
แล้วคุณแม่อยากบอกอะไรน้องไหมคะ
นั่นแหละค่ะ ก็อยากให้เขาเป็นคนดีแล้วก็ทำใจให้มันเย็นลง มีเหตุผลมากขึ้น
แล้วต้องถามก่อนว่าบ้านบ้านเนี้ยแสดงความรักกันยังไงแบบถึงเนื้อถึงตัวหอมกอดอะไร
ค่ะ
อ๋อประจำ
กัน
กอด
ค่ะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นต้องทำให้แฟนๆรายการดูนิดนึง
กอดต้องกอดทุกวัน
กอดตั้งแต่เล็กแล้ว
กอดแล้วยิ่งทุกวันนี้นะคะ ถ้าวันไหนที่จะออกจากบ้านไปทำงานแล้วแม่ส่งแม่ไม่ได้ไปทำงานเนี่ย
อืม
ก็จะกอดทุกครั้ง
อืมโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้นะคะเป็นการสัมภาษณ์ที่เรารู้สึกดีใจมากเพราะว่าคุณแม่ถ่ายทอดเราสัมผัสได้ถึงหลักการใช้ชีวิตของคุณแม่รู้เลยว่าทำไม
ทั้งสนุกและทั้งอบอุ่นครบรสจริงๆ
ใช่ รู้ทำไมลูกสาวถึงประสบความสำเร็จทุกวันนี้เพราะว่าได้แฟนคลับที่เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่างคุณแม่นั่นเองนะคะ <laughs> วันนี้นะคะ Gossip with Mom ต้องขอขอบคุณคุณแม่ตุ่มและน้องพัชชามากๆเลยนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่ขอบคุณค่ะน้องพัชชา
ค่ะและพิเศษมากๆค่ะเราก็มีนี่ค่ะเป็นกระเช้านะคะครีมของนิติพลนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆของนิติพลมอบให้กับคุณแม่และน้องพัชชาไปใช้นะคะรวมถึงนี่ด้วยค่ะเป็นบัตรนิติพลเดอะบิลเลียนนะคะให้น้องพัชชาไปใช้บริการทำเลเซอร์นวดหน้านะคะได้ที่นิติพลคลินิกทุกสาขาตลอดหนึ่งปีเต็มเลยค่
ว้าว ขอบคุณค่ะฝีมือใหญ่โต ขอบคุณค่
ค่ะและไม่
ะ
ะ
ใช่มีแค่ของน้องพัชชานะคะยังมีของคุณแม่ด้วย
อ่ามีให้คุณแม่ด้วย
ขอบคุณ
ให้คุณแม่
ค่ะ
ค่ะ
ไปใช้กับน้องนะคะ
ทุกสาขาเลยนะคะนี่นอกจากไปดูหนังด้วยกันแล้วก็ไปเสริมความสวยที่นิติพลคลินิกด้วยกันทั้งแม่และลูกเลยนะคะ <laughs> และวันนี้นะคะเอต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราค่ะนิติพล Face and Body Clinic ทุกความสวยเป็นไปได้ที่สนับสนุนการ Gossip ของเราในวัน นี้ค่ะ รวมถึงนี่ค่ะสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆของเราในวันนี้นะคะ โรงแรม Dream บี เค เค สุขุมวิทซอย สิบห้า ค่ะ และวันนี้นะคะ พวกเราทั้ง สี่ คนนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน
ค่ะ
กลับมา Gossip กันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ